ไม้นะครับ อ่านี่นะครับลูกเล็กนะครับนี่ครับ ผมตั้งไว้ก็เอาผักกระเฉด อ่าปิดไว้นะครับ มีตัวไม้นะครับ เล่ตรงแล้วว่ามี มีเสียวกันลาวนะครับ ครับเห็นหางอยู่นะครับนะครับหัว ลายลายนะครับ หอย หอยโค้ง อ่าครับกราบสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาและท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้ก็มาพบกับผมกับลาวนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามากู้ไซดักปลานะครับ กับสองลูกนะครับกับผมดักไว้อ่าไม้ที่ว่าผมอ่าจักกัดนะครับที่ว่าได้ปลาหมอปลาสลิดนะครับก็เพิ่งเอาลงนะครับกับประมาณสองสามวันแล้วนะครับนะครับก็มาลุ้นมาติดตามกันนะครับจะมีตัว ให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาชมกันมานะครับกับการกู้ไส้วันนี้นะครับนะครับเดี๋ยวกลับไปลุ้นกันเลยครับ อ่าครับกลับไปลุ้นกันนะครับ กันนี้นะครับไม้ที่ว่าผม อ่ามาลงกัดนะครับลงกัดหรือว่าลงตาข่ายดักปลานะครับ ว่าได้ปลาหมอปลาสลิดนะครับ ก็วันนี้จะเอากับผมก็เอาไส้ลงนะครับ ลงไว้กัน สองสามวันเลยนะครับก็มาลุ้นกันนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับที่ว่าผม จะกัดนะครับ ตอนนี้ก็เก็บขึ้นเร็วนะครับกัด เพราะว่า อ่าฝนมันไม่ตกนะครับแต่ถ้าว่าลงก็คือได้นะครับแต่ว่ามันก็ ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ ถ้าว่าลงก็ได้ตัว นะครับ แต่ว่ามันมันไม่เยอะนะครับมันไม่มากนะครับ ไม่เหมือนกับอ่าถ้าว่าฝนตกมันก็ทุกดีดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่าฝนตกก็เดี๋ยวค่อยเอามาลงกันแล้วนะครับกับ อ่าขายดักปลาหรือว่ากัดดักปลา นะครับ อันนี้ก็มาลุ้นไส้กันตอนนะครับกับผมเอาลงไว้สองลูกนะครับ จะมีตัวไม้นะครับ ดอกไม้สวยๆนะ หาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะครับ ไปชมบรรยากาศธรรมชาติกันก่อนนะครับ นี่ครับไข่หอยนะ ก่อนจะไปอ่ายกไส้นะครับ นะครับ กลับไปลุ้นกันนะ กระใส่กับผมอ่าดักไว้ก็คือ ไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับดักไว้ ตั้งโลกโลกไว้เฉยๆครับ ไม่รู้จะข้าวไม้นะครับ น้ำใสเลยนะครับ ใส่สองลูกนะครับ ก็ไม่ได้อ่า เล่ชงปลาเดินอะไรนะแก ตั้งไว้นะครับแอบแอบตั้งโลกโลกไว้นะครับ จะได้ไม้นะครับ อ่านี่นะลูกเล็กนะครับนี่ครับ ก็ผมตั้งไว้ก็เอาผักกระเฉด อ่าปิดไว้นะครับ นี่ครับ มีตัวไม้นะครับ เล่ส่งนะว่ามี มีเสียวกันลาวนะครับ นะครับเห็นหางอยู่นะครับนะครับหัว ลายลายนะครับ มีหอย หอยโค้งนะครับ อืม เฮ้ยเอาอีกแล้วครับ อือหือ ตัวใหญ่โตเลยนะ เลยครับ โอ้โห ดีที่ตายนะ โดนอีกแล้วนะครับเลยครับเหลือมอนะครับ ก้าวไปกินปลานะครับอิ่มเลยนะครับใครเอามั่งนะครับ นี่ครับ ปลาหมอก้าวไปนะครับก้าวไปกินนะครับ เหลือมออีกแล้วนะครับ อืม ดีที่ตายนะครับ แต่ว่าไม่ตายเฮ้ยขนลุกขนพองนะ นี่แต่หน้าตายก็ยัง อ่าขนลุกขนพองนะครับ นะครับกลับไปลุ้นกันอีกลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยมา ปลดออกนะ ลูกนึงก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เฮ้ย เดียวเลยนะ ขนลุกนะครับ ลูกนี้ปั้นปลือลาวนะครับ ลุนกันนะ เฮ้ย ต้องเอาไม้ค่อยๆเคลียร์ ยกขึ้นมานะ อ่าอ่าไม่มีนะลูกนี้ มีแต่ห้อยครับ ครับไม่มีนะ อืมปลาหมอนะ อ่าครับ แต่เดี๋ยวผมไปปลดอ่า ปลาเลยเกล็ดโกลน นะครับอ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็คงลากันก่อนนะครับกับการกู้ไส้ อ่าดักปลานะครับ ก็ได้ตัวอีกเลียวนะครับแต่ว่าเป็น อ่าปลาไหลเกล็ดหรือว่างูเหลือมอนะครับ ก็ดีที่ว่าตายนะครับ ไม่นั่นเออเสียวนะครับขนลุกขนพองนะครับ อ่าครับก็ลากันก่อนนะครับก็จะว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี่ก็จะได้เป็นกำลังใจนะครับ กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับอ่ะครับลากันก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ